โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานคลาสสิกคลาสสิกไปอีกหนึ่งลำ ดูเต็มๆก่อน นี่เลย สำหรับหนุ่มหล่อคือเอาง่ายๆเลยนะ ไอ้เจ้ารถ Triumph คันนี้นะครับBonneville T120 Black Edition ตัวนี้เนี่ยนะ ทรงนี้ลักษณะนี้เนี่ยนะ เรียกกันว่าใครขี่ใครคล่อมก็หล่อ นะครับ หล่อแบบคือยืนถ่ายรูปกับรถเฉยๆเนี่ยยังไงก็หล่อ นะครับ แล้วมันก็เป็นรถคลาสสิกในฝันของใครหลายๆคนรวมไปถึงตัวผมด้วย อนาคตจะต้องจัดให้ได้อ้อนเมียให้ได้สักคันหนึ่งเจ้า Triumph เนี่ย นะครับ มีโอกาสได้ลองขับขี่กลับไปจอดที่บ้าน นะครับสำหรับเจ้าตัว Triumph เนี่ยก็ถือว่า เป็น feeling การขับขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆ นี่เลย แต่ย้ำเตือนนะครับว่าถ้าใครเป็นสายคลาสสิกก็จะเข้าใจดี แต่ผมรบใครที่เป็นมือใหม่คลาสสิกเนี่ยนะ ย้ำเตือนหน่อยว่าขาสั้น ใส่แล้วขี่ไม่ได้นะ บางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอ น่องเราเนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกับตัวเครื่องเขา เครื่องเขาจะร้อนมาก นี่ขาสั้นอย่างผมแบบนี้เนี่ยขี่ไม่ได้เด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดเลยร้อนมาก ต้องขายาวเท่านั้น อ่ะดูเต็มๆกันแล้วนะครับ ชุดวันนี้นะครับก็จะจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเราเคยจัดแต่งกันไปแล้วเซตหนึ่งแต่วันนี้เรียกกลับมาเพื่อที่จะมาชุบชีวิตชุดแร็คท้ายใหม่นะครับ แล้วก็ตัวปี๊บอลูมิเนียมเนี่ยเราจะได้ทำรีวิวกันใหม่อีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าเราขอรถคันนี้เนี่ยมา ขึ้นเป็นต้นแบบ นะครับให้กับชุดปี๊บอลูมิเนียมทั้ง 3 ใบ นะครับเพื่อส่งไปสปป.ลาวให้กับลูกค้าที่สปป.ลาว และไหนๆทำแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตรีวิวกันอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับ refresh กันสักหน่อยอ่ะ พี่เก่ง ตัวปี๊บนะครับลูกค้าเลือกใช้คันนี้นะครับเป็นปี๊บ 45 ลิตรนะครับเป็นปี๊บ Panther นะครับขนาดความจุ 45 ลิตรใส่หมวกสามารถใส่หมวกกันน็อกได้1ใบนะครับ rack ท้ายนะครับเป็น rack ท้าย Heavy Duty เราทำตรงรุ่นนะครับให้กับตัวTriumph ตัวนี้เลย เหตุผลที่เราทำ rack ท้ายตรงรุ่น แล้วต้องเป็น Heavy Duty ของ Panther ในกรณีที่เราจะต้องใช้ปี๊บอลูมิเนียมนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็น rack ทั่วไปในท้องตลาดในปัจจุบันเนี่ยเราไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถรับน้ำหนักของตัวปี๊บได้ตัวปี๊บเองเนี่ยนะน้ำหนักก็ 7-8 กิโลแล้วยังไม่รวมของนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราใช้ rack ที่เป็นทรงขาเดียวขึ้นมาเท่ๆเนี่ยมันรับน้ำหนักมากไม่ค่อยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดังๆที่มีขายอยู่ในท้องตลาดซึ่งเราเคยใส่ให้ลูกค้าไปแล้วแล้วบังเอิญว่ามีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นแล้วจำเป็นจริงๆว่าถ้าจะต้องมาปี๊บอลูมิเนียมจะต้องเป็น rack ท้าย Heavy Duty งานของ Panther ของเรานั่นเองนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆครับเก่งครับ ชุด rack ท้ายเนี่ยเราออกแบบทำให้ตรงรุ่นแล้วก็ให้มันล้อไปกับตัวดีไซน์ของรถอบสี powder coat ให้อย่างดีน็อตทุกจุดนะครับให้เป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดนะครับนี่ฮะ ดีไซน์ขึ้นมาครับแต่ที่สำคัญคือเราจะมีชุดอะแดปเตอร์อีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อที่จะมาช้อนแล้วก็ช่วยกันแบ่งเบาภาระในการรับน้ำหนักลงมาดูข้างล่างครับ นะครับ ตัวออกแบบการดีไซน์เนี่ยนะครับจะวางชุด rack นะครับไว้ที่ใต้เบาะนะแล้วก็ในส่วนของตัวขายึดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะเข้าไปยึดอยู่ที่ หัวโช้คด้านในนะครับน็อตหัวโช้คด้านในถ้าเป็นกรณีที่เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งว่า ถ่ายไปไหนละ ชึบ เราลองดูกันนิดหนึ่งแล้วกันนะ เปิดเบาะดูนิดนึง เปิดเบาะขึ้นได้ ไม่ติดขัดอะไรดูด้านในครับ พี่เก่งครับ ชุดอะแดปเตอร์ที่ยึดตัว rack ท้ายเนี่ยนะครับมองเห็นไหมต้องเปิดไฟป่ะมองเห็นอยู่ใช่ไหมโอเค ชุดอะแดปเตอร์ที่ต้องยึด rack ท้ายเนี่ยเป็น plate หนานะครับพับลงมาเข้ารูปอย่างดีนะครับใช้งานร่วมกับเบาะเดิมแบบไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับเราพยายามดีไซน์ให้มันเข้ากับตัวรถมากที่สุดนะครับในขณะเดียวกันแขนหน้าเนี่ยตัวแขนหน้าเราทำขาขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเป็นเหล็กหนาให้นะครับตัวเหล็กหนาตัวนี้เนี่ย แทรกเข้ามาที่บริเวณหัวโช้คด้านใน นะครับจะเป็นตัวช่วยในการเขาเรียกอะไรคานน้ำหนักแล้วก็แบ่งเบาภาระในจุดนี้ให้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันถ้าเราทำเป็นแขนอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่มีตัว support ด้านล่างเนี่ยนะครับเราไม่มั่นใจเรื่องความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องทำ support ด้านล่างขึ้นมาแล้วขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง นะครับเปิดเบาะมาแล้วก็จะเห็นแบบเนี้ยบๆแบบนี้เลยนี่ฮะไม่มีอะไรดูแปลกตาเลย ใส่กรอบหลัง เยอะ ร้อยในส่วนของตัวปี๊บนะครับเอาดูด้านหลัง ตัว rack ก่อน ตัว rack ด้านหลังเนี่ย จะเห็นว่า นะครับ งานจบของเราเนี่ยจะพยายาม rack ซ้ายกับขวาจะแยกกันโดยอิสระนะครับแล้วก็งานจบของเราเนี่ยจะพยายามล้อให้มันเป็นทรงเดียวกับคล้ายๆกับตัว rack มือจับของเดิมนี่ครับออกมาแบบนี้เลย ชุด plate ดูข้างล่างดูข้างล่างเก่ง เปิดไฟหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บเปิดไฟข้างบนนั่นแหละนั่นแหละปึ๊บแตะนี่หน่อยนึงชุด plate ข้างบนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเจาะรูนะครับตอนนี้เราเจาะรูเฉพาะนะครับเพื่อที่จะยึดของถาดปี๊บของ Panther นะครับถาดปี๊บอลูมิเนียมของ Panther โดยเฉพาะ นี่แต่ถ้ากรณีที่เราจะเอาชุดเหล็กชุดนี้เนี่ยไปยึดกับ แร็คท้ายอื่นหรือตัวปี๊บตัวอื่นนะครับยี่ห้ออื่นถาดยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ต้องแจ้งเราเพื่อที่เราจะได้เจาะรูให้มันได้ตรงกันนั่นเองนะอ่ะโอเคดูปี๊บในส่วนของตัวปี๊บเนี่ยความจุ 45 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกได้1ใบ แบบนี้เลยนะครับ ที่ตัวปี๊บจะมี inner มาให้ทั้งที่ตัวฝาและก็ที่ตัว body นะครับสามารถที่จะ สายรัดกันกระแทกนี้ให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนี่ครับหมวกกันน็อกใส่ได้1ใบกรณีที่เราจะต้องการถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับ กุญแจก็จะให้มา2ดอกแต่ใช้แค่ดอกเดียวนะครับ กดกุญแจครับ กดสลัก safety ตัวนี้ เข้ามาดูใกล้ กดสลัก safety ตรงนี้นะครับกดสลักปุ๊บ นะครับ ชุดล็อกมันจะหล่นลงมานะครับแต่เราก่อนอื่นเราต้องเก็บชุดล็อกนี้ก่อนปุ๊บนะครับให้ตัวเกี่ยวตัวนี้มันหลุดออกมาจากถาด ล็อกด้านล่าง นะครับหลังจากนั้นแล้วจับปี๊บนะครับแล้วถอยหลังตรงๆเลยปุ๊บแบบนี้นี่เอง สามารถที่จะหิ้วแบบนี้ได้วางไปโต๊ะอาหารโต๊ะกาแฟเวลาเราไปแคมปิ้งก็ได้นะครับเวลาที่เราขี่รถเปล่าๆโดยไม่มีปี๊บก็จะเห็นถาดชุดนี้ อยู่วางอยู่บนตัว เพจเหล็ก นะฮะ สามารถถามว่าสามารถจะวางกระเป๋ากันน้ำได้ไหมก็สามารถวางได้ด้วยนะครับอ่ะเวลาเราใส่นะครับให้สลัก หมุดนี้ทั้งหมุด4หมุดเนี่ยมันเข้าสลักทั้ง4พร้อมกันมาดูด้านนี้ เล็งข้างล่างนิดนึงโอเค อันนี้นะ นี่ฮะตรวจสอบว่าหมุดทั้ง4หมุดเนี่ยเขาเข้าสลักครบแล้วเรียบร้อยนะครับจับปี๊บดูนิดนึงนะครับ โอเคกดสลัก safety เหมือนเดิมนะครับเนี่ยฮะ แล้วปล่อยชุดล็อกลงมาเพื่อให้ชุดล็อกลงมาเกี่ยวตะขอที่ตัวถาดแล้วดึงกลับปึ๊บ ล็อกครับ สำคัญก็คือชุดนี้จุดนี้นะครับต้องล็อกตลอดเวลานะครับการที่ว่าเวลาเราขี่ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะโดนกระทำหรือตกหลุมแรงกระแทกเนี่ยต้องการการดีดตัวนะครับต้องล็อกตลอดเวลาส่วนตัวปี๊บล็อกบ้างไม่ล็อกบ้างไม่เป็นไรไม่ว่ากันตัวฝาบนนะครับ โอเคสนนราคาชุดนี้นะครับก็จะมีตัวปี๊บบน 45 ลิตรนะครับ Panther เบาะพิงของ Panther จะเป็น2ชิ้น แบบนี้นะครับ นี่เป็นยางนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ2ชิ้นบนและล่างนะครับรวมเบาะพิงถาดล็อก แล้วก็ rack ท้าย Heavy Duty ของ Triumph Bonneville นะครับ1 T120 นะครับสำหรับราคาทั้งหมดเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลย เพื่อสามารถเข้าไปดูในคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นที่ช่อง YouTube หรือFacebook ของเรานะครับ Touring Edition นะครับชื่อเดียวกันนะ Facebook ก็ชื่อ Touring Edition YouTube ก็ชื่อ Touring Edition นะครับเข้าไปแล้วกดดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือกดดูข้อมูลเพิ่มเติม เราจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันดีวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ